อ้าวธรรมดาไม่ต้อง
เดี๋ยวกูทำทรงเลย
เป็กสอนอมควยเลยเป็ก
ชมหรอกรู้ตัว เชี่ยอะไรครับเนี่ย
โอ้โหโอ้โห รับไม่ได้
แบน แบนในบาร์แบนในบาร์
<laughs>
แบนเลยกดแบน
รับไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
กูแบนเลยเหี้ย
ไม่เชื่อเพื่อนเพื่อนกัน
พวกกูคนดีแล้วไม่มี
อ๋อพวกมึงอ๋อเมื่อก่อนพวกมึงเหี้ยกับกูนี่
โอ้โหมึงพูดมาได้บาสไอ้สัตว์
โอ้บาร์ไม่ดูตัวเองเลยบ้า ดูคำพูดคำจามึงนี้ดูคำพูดคำจา
อะไรก็เมื่อก่อนกูคนดีไงกูว่
ความเหี้ยแต่
มึงนี้โอ้
าความเหี้ยๆของพวกมึงมาให้กูตัวกูไงตอนนี้กูเลยดู
ละคนไม่เท่ากัน
อืม
เหี้ยไง
น่ะน่ะน่ะ
อะไรนะ
บวยเพื่อนบวยเพื่อนไอ้เฮียเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวจะดิวบวยเพื่อนไอ้สัตว์
อะไร
เชี่ยบาสมันมีกั้นไม้ กั้นหน้าต่าง
เออมันโดดแล้วแม่ง โดดแล้วแม่งอันนี้เว้ย
แล้วมันดู
บันเทิงละ บันเทิงละไอ้เฮียละกั้นโคตรนาน
สับตามไฟรู้จักเปล่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาดิมาจีก็มาดิ
มึงไปหาโทเทมไฟดิ หรือกูหาเองก็ได้ หรือว่าเหี้ย
เดี๋ยว
ปั่นอยู่
นี่แกะอยู่
ออก
โอ้โหสวยแกะได้สวย
ไอ้บ้าน
ไม่แต่มันก็มีอยู่เลยนะมันยังกั้นอยู่เลย
โอ้ยไอ้เหี้ยหน้าต่างกั้นอย่างนานอะ
มันกั้นกี่วิวะ30หรือ60น่าจะ30อ่ะ ว่าบัสโดนปลาหัวแตก
ไม่ไอ้เหี้ยนั่น <laughs> ไอ้เหี้ยจีนอะ จีนหรือญี่ปุ่นวะจีนนี่
จีน
โง่ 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 กูพูดแค่เนี้ย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ไอ้เหี้ยนี่ไปอยู่ เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่แม่งปัดตรงนี้นี่หว่ากูก็นึกว่าข้างรู้ได้ไงวะ
โอ
เอาไอ้เหี้ยนี่กรีดไอ้เหี้ยนี่กรีดไอ้เหี้ยนี่กรีด
้ยเฮียจะเสร็จอยู่ละ ไอ้เฮียกูจะเสร็จอยู่แล้วบาสแม่งมาแม่งมาแม่งมาไอ้เฮีย
ใช่มึงหนีไปดิ
ก็กูจะหนีไปไหนล่ะ วายวายวาย
วายวายกูล้มต่อวายกูล้มต่อ
ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อน
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 ล้มได้ไง้วะไอ้เหี้ยหีสัตว์ไม้กู
โอ โอ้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 
อยู่หลังโอ้โห โอ้โห โอ้โหกูแม่งสเต็ปอย่างโหดไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ดูดีดูดีบอกสเต็ปยังโหดโอ้บอกสเต็ปยังโหด
ป่าทะลุไม้ ไม่กูอยู่หลังกระเพงกูแบบนั่งหลังกระเพงเลยแม่งป่าตรงไม้แม่งโดนกูไอ้เหี้ย ยัดไม่หีแตก
เปิดแล้วจอเปิดแล้วจอเปิดแล้วจอ
คำก็หีสองคำก็หีแล้วกูเดี๋ยวนี้
คนจะพูดเลยเหี้ยนี่ตัดหน้ากู
โอ้กูละ คำพูดคำจามึงนี่เนาะ
ไอ้บัสเปลี่ยนไป ไอ้บัสเปลี่ยนไป
ทำใจไม่ไหวเลย เออ
ต้องแต่ต้องแบนออกจากช่อง
ไอ้บัส
เอ้ยมันวนอยู่เครื่องเดิมมันวนอยู่เครื่องเดิม
ไอ้บัสราชันมาช่วยกูสิ มึงบอกมึงรักเพื่อนมึงมาช่วยเพื่อนดิ
ก็แป๊บนึงนั่นมันอยู่หน้ากูเนี่ย
อ๋อโทษทีโทษที
ไอ้เหี้ยวนยับเลยวนยับเลยวนยับเลยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้บัสเพื่อนไปช่วยเองปะไปแล้วไปเพื่อนไปแล้ว
บ้านไม่รับ
มาแล้วมาแล้ว
ฆาตกรก็ไฟแค่นั้นแหละฆาตกรก็ไฟ
รู้ได้ไงวะ
<laughs> กูบอกเลยฆาตกรก็ไฟไอ้เหี้ยไปไม่จริงไปไม่จริง ไปไม่จริงไม่กลับมาหากู วายวายวาย ไปแล้วจ้าไไปแล้วจ้า
ส่วน
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูรู้จะหลบได้
ไอ้ยอด ไอ้เหี้ยบาส
โอ้ fuck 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 fuck
ว่าไงครับเชฟ เป็ก
ไอ้โง่
โอ้ fuck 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 fuck
มันยัง งอก
ไอ้โง่
มันยังงอก
โอ้ ไม่นี่ชิน โอ้ยกูย่อแล้ว
โอ้ my nigga
เฮ้ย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 
<laughs>
ไอ้เหี้ยรับไม่ได้อันนี้ก็รับไม่ได้เกิน
เออมันปลามีดมันมาเร็วอย่างวะ
มีที่อะไรขวาน
เออนั่นแหละ ขอโทษได้ไหมล่ะ
เนี่ยน้องเกียรติรัตน์มาแล้ว
ก็คงได้มั้ง
เกียรติรัตน์มาเล่นเกมกับบาสเลย
กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่กูโดนอีกแล้ว
บาสบอกเหงามากเลย
โอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
nigga มัน nigga
ไอ้เคียบาสไอ้เคียบาสแม่งใส่
What's up my นี่เอ้ยกูจะพูดตามแล้วเหี้ย
ใส่หมวกใส่หมวกมันเท่ใส่หมวกมันเท่ไอ้เคียบาสอะ
หมวกอะไรฮะหมวกอะไรไม่ได้ใส่หมวกไอ้เหี้ย ก็กูคาวบอยอะทำไมอะ คุยกูตายแล้วตอนนี้กูจบอย่างไว
คาวบอยเปล่าไม่อาบน้ำ
แล้วรู้จัก cowgirl เปล่าบาส
ใส่หมวกใส่
อยากโดน cowgirl
ใส่ใส่หมวกดำ
คาวเกิร์ลมันเป็น
เหรอ
ใส่
เอ
ท่าดิ
ใส่หมวกดำมา
อ
<laughs> ไอ้แก่
รู้
เป็กอยากโดน blowjob เปล่าเป็ก
รู้ความหมายเปล่า
รู้จักคาวเกิร์ลเปล่าเฉยเลยเฮียนี่
เออ <laughs> เป็กรู้จักบีจีเปล่าเป็ก
โอ้เหี้ย
เดี๋ยวโมกให้นะ <laughs> เดี๋ยวโมก heaven ให้นะเพื่อน
โอ้ชีต
<laughs> เดี๋ยวโมก heaven ให้โมก
สับแต่
ผม
เหมือนสวรรค์
พี่ได้
เย่ผมเย่
เลย
ทำไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
เย่
เพื่อนมึงอะเพื่อนมึงอะใครนะ ราชันเอ้ยไม่ใช่ราชันดิ
อะไรอะไรอะไร
ไอปอนปอนแว่นปอนแว่นเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนนี้ก็วนโหดเพื่อนนี้ก็วนโหด
ราชันแม่งไม่ช่วยกูแม่งบอกสายช่วย บอกสายช่วยเพื่อนแม่งไม่ช่วยกูโอ้โห
ไอ้เหี้ยแล้วมันเจอกูได้ไงอ่ะ
อ๋อก็มันรู้
ลูกกูเดียว
ช่วงนี้กูก็ไม่ดีเฮ้ย
มึงอยากดีโอ้ยปล่อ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 ย
อยู่บ้านช่วงนี้เกิดไม่ดี
โอ้โหไม้ขึ้นรัวๆเลย
มันก็ปาขวานเร็วเกิน
โอ้เหี้ยโคตรเอา
พี่ก็ตึงไปหรือเปล่า
โอ้โหแล้วล้มกัน
เนี่ยพี่ก็ตึงไป
วะ
หมดดิ
จริงๆด้วยตึงไปตึงไป
แล้วก็ล้มกันหมดเลยไงเหี้ย
เหี้ยกูเห็นใน TikTok แม่งแฮชแท็กเต็มเลย cowgirl cowgirl เหี้ยรับไม่ได้อะ
ไหนไหนดูหน่อยดิ
สงสัยคืนนี้ไอเป็ดก็ต้องเปิดดูละ
เดี๋ยวบ้านไป search ละเดี๋ยวบ้านไป search ละจบตาเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรสัตว์ควย
เหี้ยกูบอกเลยใครไปหา
นี่ฮะ
search ที่เหี้ยนะ
ไอ้บ้านเนี่ยบ้านชอบ
เมื่อก่อนอะ เทคทูโกนะครับไอ้เหี้ย
เอ้ย
หิวก่อนสิ
ก็รู้ใจเย็นดิ อยากโดน cowgirl
น่า
อยากโดนตำรวจอ่ะ
เดี๋ยวไม่จบด้วยนะไอ้เหี้ยไอ้พอราชันมึงปิดเสียงเชื่อกู
โอ PondRachan
ไอ้เหี้ยแม่งคำนี้มันโคตรหยาบ้
โอ ยราชันช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
มึงปิดไม่ให้เสียง Discord เข้าไลน์อ่ะแต่เอาแค่เสียงไมค์มึงอ่ะ
ว้าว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 
มึงก็ไม่หนุกสิ กูในคอนเทนต์
คอนเทนต์ในทางลบอะ
คอนเทนต์ให้แบนอะดิเหี้ยโดนแบนดิสัส
คอนเทนต์หีแตก คอนเทนต์หีแตก
โดนแบน
คอนเทนต์ในทางด้านลบ
ไอ้แบมมึงเข้ามากูตายเลยไอ้เหี้ยเย็นแม่ง ไอ้แบม ไอ้แบม
ไม่เดี๋ยวบัสก็ไปละ แต่ช่องกูก็สะอาด
เดี๋ยวเราก็ไปแล้ว
จะบ้าไปไหน
เอ้ยกูต่ออีกตาดีกว่ากูเอาอีกตาดีกว่า ขออีกตานึงไหม
ทำงานในเด็กเวร
ไม่เอาอะไม่เอามึงอะทำงานไปมึง
ทำงานที่อะไรกูเรียนอยู่ควาย
เฮ้ยราชันกู move on ไม่ได้จริงๆ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่ด่ากูเหี้ยนี่ปากหมาสัตว์
แค่ไม่เกียร์
ให้พูดอีกทีนะ
ดีนะ
ให้พูดอีกทีนะ
เกียร์
ให้พูดอีกทีนะด่าอะไรกู
ไม่ได้ไหน
เมมกูเมม
โอ้โหดูดิจุกยังโหดอ่ะตอนกูอยู่นี่แบบไม่ไหวเลย
กูเมม กูเมม
ตอนกูอยู่นี่แบบล้มอย่างไวอ่ะโอ้โหดูดิ
กูเมมกูเมมกูเมม
ดูดิ
กูเมม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาบอดจริงเปล่า ตาบอดจริงเปล่า
เหมือน เปติเหมือนค่ะ
ล้มล้มล้ม เฮ้ยเฮ้ยมึงจูโหดจังวะ
เป็นอยู่ปะเนี่ย
แบมบอย
เย็ดเย็ด
เอาว่าไง
เฮ้ยไม้บ้านเล็กหลุดป่ะเฮ้ยไม้บ้านเล็กหลุดเลยไม้บ้านเล็กหลุดเลย
เราต้อง save เราต้อง save มึงเข้าใจคำว่าการ
กูเสียงไอ้เหี้ยนี่ก่อนแล้วกัน
save ชีวิตไหมบาส
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้เปิด
กูไม่ได้ยินเหี้ย
ขวานมันมันลากใส่เพื่อนต่อ
ตู้ อ่าลากใส่เพื่อน ลากใส่เพื่อน
ไอ้
ไม่รู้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 
ลากใส่เพื่อน
แทงอะไร
ไม่รู้
ดูดิดูดิลากใส่เพื่อนอ่ะเจอ
ไม่รู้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 
กูไปกินข้าวเขา
เพื่อนแล้ว
ไม่รู้
มากูผิดไหม
อ้าว ปลาขวานปลาขวาน
กินข้าวกับใครอ่ะ
กูไปกินข้าวโต๊ะข้างๆมาเสียดาย
ไอ้เหี้ยกูจะวิ่งไปถึงเมตรข้างหน้าไหมวะ
เอาดี
เออพูดแซ่บ
แบบแม่งหน้าด้านจัด
ทำไมเองเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
โอ้
แบบเพื่อนมึงหน้าด้านจังวะเพื่อน หูฟังดีจัด
เขาเสิร์ฟผิดหรือเปล่า
หูฟังดีจัด
ใช่เขาเจอผิด
หูฟังดีจัด
กูสั่งพะแนง
แล้วไอ้เฟกเย็ดเย็ด
กูสั่งพะแนงใช่ไหม
หูฟังดีจัด
<laughs>
หูฟังดีจัด
ไอ้เหี้ยนี่พูดไม่หยุดเลยสัส
เขากูสั่งพะแนงหมูเขาสั่งพะแนงไก่
วายวายกูก็ตึง
โต๊ะข้างๆโต๊ะข้างๆ
อ๋อ
อยู่
มาก่อนกู
ก็ตึงอยู่กูก็ตึงอยู่
แล้วคือไอ้เหี้ยนั่นเป็นอิสลามมะเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เนี่ย
กูก็ตึง
ถ้าเป็นอิสลามนี่
มันเป็นพะแนง
อยู่
จบไปแล้วโอ้ my god
เรียบร้อยเรียบร้อย
กูก็ตึงอยู่กูก็ตึง
เย็ดเย็ดเย็ด
แต่เขาก็ไม่ได้ฆ่านะเว้ยจนกูกินเสร็จอ่ะ
อยู่ กูก็ตึงอยู่กูก็ตึงอยู่
จริงเหรอ
เออ
เอาไปลงไปผิดด้าน
ว้าย
เหี้ย
กินไปแล้ว
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อุ้ยออกเกมแล้วออกเกมแล้วออกเกม
กูกินไปแล้วอ่ะ ผู้ชาย
อ๋อผู้ชายที่
แล้ว
กินไปแล้ว
ให้อภัย
ออกเกมเลยสองตาดิ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ให้
เออหลุดหลุดเออล้มล้มมึงอ่ะมึงก็ล้มไปแล้วฉัน
กินไปแล้วอ่ะเป็ด กินจนแบบกินจน
เอาไม่เอาเลย
กินไปแล้วสักสองคำนี่แหละกูก็เพิ่งสังเกตว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเชี่ยมันพะแนงมันเป็นพะแนงไก่นี่ ตอนแรกกูคิดว่าเป็นหมูไงกูสั่งหมูไงกูก็ไม่รู้ไง
ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่ผิดเพื่อน
ไม่เป็นไรกูก็เคยร้านหน้าหอนี่เองกูสั่ง
อ๋อกูก็ตึงอยู่
เหี้ยอะไรวะ สั่งธรรมดากูได้หมูกรอบแดกไอ้เหี้ย
อ่ะงก
สรุปว่าเป็นของพี่แก๊ปโต๊ะข้างๆกูก็เลยบอกว่างั้น
เออ แล้ วแต่ราคาหมูกรอบหรือหมูสับ
ไม่แล้วเขาเอาหมูสับ
<laughs>